สวัสดีค่ะ เอบิวกวนนะคะ หลังจากที่เรากวนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆคะ เราสามารถที่จะมาทำเป็นทรงเป็น เขาเรียกว่า ทรงลักษณะของเราได้เลยนะคะ อันนี้คือแม่อ้อมตัดมาเอามาปั้นปั้นปั้น เป็นแผ่นเสร็จแล้วก็ตัดแล้วก็ม้วนม้วนม้วนนะคะพี่น้องค่ะม้วนได้แบบนี้นะคะ เวลาเราจะกินเราก็จับมาแบบนี้แล้วก็กินเลยนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นๆไว้กินได้ตลอดทั้งปีค่ะพี่น้องค่ะอร่อยมากๆ แล้วก็ เหมือนขนมอะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแบบนี้นะคะ แม่อ้อมก็แค่ตัดเป็นอันเล็กๆอย่างเงี้ย ง่ายต่อการหยิบใส่ปากของเราอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้องคะเราจะทำเป็นเม็ดๆอย่างนี้ก็ได้ใครที่ขยันนะก็ไปม้วนๆๆๆๆทำเม็ดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่แม่อ้อมไม่มีเวลานะคะแม่อ้อมก็แค่เอามีดตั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 ดเป็นท่อนๆๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่น้องคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะ แม่อ้อม ตัดยาวๆหน่อยค่ะ แบบนี้เรายาวๆแบบนี้เราสามารถที่จะจับขึ้นมา อยากกินเมื่อไหร่ก็จับอันหนึ่ง แล้วก็ ค่อยๆกินค่ะค่อยๆกัดกินอย่างเงี้ยค่ะ นั้นอร่อยมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าใครที่ กินแล้วก็คือไม่อยาก อยู่ปากในตัวเองไม่ได้เลยค่ะพี่น้อง ใครที่ขยันหน่อยก็เอาไปปั้นๆให้มัน บางๆนะคะ แล้วก็ตัดทรงตัดอะไรสวยๆ แล้วก็หมุนนะคะ พี่น้องคะเหมือนมะม่วงกวนนะคะ พี่น้องคะ ดังนั้นพี่น้องสามารถที่จะเอาไปแปรรูปได้เลยค่ะ นี่คือแม่อ้อมมีไม่เยอะนะคะ คุณแม่ส่งมาให้1 กิโลนะคะ พี่น้องคะแม่อ้อมแบ่งแบ่งแบ่งให้เพื่อนกินด้วย แบ่งให้แม่ย่าด้วยลูกด้วยนะคะ ทุกคนกินกันหมดแล้ว เหลือแค่นี้แม่อ้อมสัญญากับเพื่อนๆว่าแม่อ้อมจะมาแปรรูปให้เพื่อนๆได้ดู นี่เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเยอะๆนะคะทำเยอะๆแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นเยอะๆนะคะ พี่น้องคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้คือ เสนอ เอบิวกวนนะคะ ก็คือขนมนั่นแหละพี่น้องคะ สีที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในนี้นะคะ เป็นสีของเอบิวแล้วก็เป็นน้ำตาลที่มาจากผลเอบิวโดยตรงนะพี่น้องนะ ไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ แต่หวานมากๆค่ะพี่น้องลองไปกินดูกลิ่นจะหอมเหมือนมะพร้าวอ่อนๆนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ